รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Tell me why should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so. That's why I'm here tonight.
ได้ของกันครบแล้วนะครับเดี๋ยว
So put your hands up. Why shouldn't I let it flow, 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 flow?
Night Style.
It's time to stop all fight.
พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ Night Style วันนี้เราอยู่ในเทศกาล
ฮาโล
ฮาโลวีน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ข้าวสาร
ครับผม
ซึ่งที่นี่จัดงานฮาโลวีน ผี
ผีมีผี
ต่างชาติผีไทยผีเขมรทุยไอ้เหี้ย
ผีเขมรมีดิ
ผีเขมรผีเวียดนามผีจีนผีเจ๊กโอ้ย
มีทุกอย่างวันเนี้ย
ผี
แม่งหมดอะ
พนมรุ้งพนมเปญมาหมดเลยนี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ข้าวสารแล้วที่ผมบอกไปบรรยากาศจะเป็นยังไงตามมาดูข้างในเลยดีกว่า
ตามไป
ท่านผู้ชมครับเราก็ได้เห็นผี
ได้ดูบรรยากาศภายใน
กันไปพอสมควรแล้วสำหรับวันฮาโลวีนนี้เทศกาลนี้
มีแต่ผีเนาะ
มีแต่ผีทั้งนั้นเลย
แต่กูเจอผีอย่างหนึ่ง
อะไรวะผี
ไม่เอาสักถั่ว
ผีไม่เอาสักถั่ว
ผัวไม่เอาสักทีไงไอ้เป็ดแหมนึกตั้งนานผวนดิ
ผีไม่เอาสักถั่วผัวไม่เอาสักทีโอ้ วันนี้นะครับกลับไปบ้านนี่หลังจากเป็นผีนี่ต้องกระดึบกันหน่อยแน่เลย
ต้องหาผัวพูดง่ายๆ
เฮ้ยได้ข่าวว่านี่ท่านผู้ชมได้ข่าวว่าทีมงานแม่งจัดมาให้อีกแล้ว
ภารกิจ
จัดบัตรภารกิจบัตรภารกิจทีมงานขอภารกิจหน่อยครับ
นี่ เฮ้ยภารกิจมึงได้อะไรไว้เบียร์
ภารกิจของถังเบียร์นะ คือ หา สาวแม่มด ตัวเป็นๆนะ ขอน่ารักน่ารักเซ็กซี่ด้วยนะท่านผู้ชมเป็นแม่มด หุ่นดีเด็ดขาวอวบ ชอบเลยพันเนี้ยไม่จำกัดเวลาภายใน5นาทีภายใน5นาทีไม่จำกัดคนใครได้เยอะกว่า
เหมือนมึง
ชนะไป
แต่กูโจทย์กูอ่ะเป็นผีคนละอย่างกับมึง
ของมึงผีอะไร
กูผี
ไม่มีผัวเอ้ยผัวไม่มี
ไม่ใช่สัตว์ภารกิจ
อะไรครับ
ผีไม่
บอกท่านผู้ชม
ไม่ดูดเลือด
บอกท่านผู้ชม
ผีดูดเลือด
ผีดูดเลือด
หรือว่าแดร็กคูล่าเนี่ย
แล้ว ต้องผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรเงี้ย
ได้หมด
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยผีแดร็กคูล่าก็ผู้ชายปะวะ ผีดูดเลือด
Costume
อ๋อต้องหา costume แต่ง
Costume นะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเรามาดู
ภารกิจ ของผมก็ไอ้นี่นะแม่มด สาวสวยเซ็กซี่ แจกัน
ของผมผีดูดเลือดเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวว่าเราจะหาได้เปล่า มึงอะไรนะผีอะไรแม่มด
แม่มด
กูดูดเลือดป่ะ
ภายใน5 นาทีจับเวลาเจอกันจับเวลาได้เลย
เจอกัน
ไป ผมเจอแม่มดแล้ว สวัสดีครับรู้สึกไงมั่งครับกับวันฮาโลวีน
ก็ คนเยอะดี
คนเยอะดีสนุกไหมครับ
สนุกนะ
วันนี้ แต่งเป็นอะไรครับเนี่ย เป็นอะไรครับ
แม่มดปะ ตอนแรกจะเป็นแม่มดแต่ว่าฝนตกเลยเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยแม่มดเปียกนะแต่ดูสายตาแล้วน่าจะรู้ว่าเป็นแม่มด นั่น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 โอเคครับแม่มด ขอบคุณมากนะครับโอเคครับบ๊ายบายโชคดีครับ
ที่นี่ฝนตกหนักมากครับแต่แบบไม่ใช่อุปสรรคของเราอ่ะยังไงเราต้อง เจอผีดูดเลือดของเรา เดี๋ยวเราตามไปดูเดี๋ยว เราจะหาผีดูดเลือดของเราให้ได้ เราจะหาได้เยอะ มันเยอะๆไว้เบียร์ ไปตามไปดูมันไม่ใช่อุปสรรคเว้ยฝนอะไปเว้ย โทษนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าแต่งเป็นผีอะไรเอ่ย
นี่เป็นแม่มดค่ะ
เป็นแม่มดเหรอครับอ๋อดูดเลือดได้ป่ะ
ได้
อ๋อดูดได้ ครับครับแล้วมาเที่ยวที่นี่มากับเพื่อนใช่ไหม
มากับเพื่อนค่ะ
อ๋อครับครับสนุกป่ะปีนี้
สนุกคนเยอะแต่เสียดายฝนตก
ฮะฝนตกใช่ใช่ฝนตกครับขอบคุณครับ ได้หนึ่งแล้วครับ
สวัสดีครับผมก็เจอแม่มดอีกแล้วนะครับ วันนี้แต่งเป็นแม่มดใช่ไหมครับ ใช่รู้สึกไงมั่งครับกับวันฮาโลวีนที่ข้าวสาร
ถ้าฝนไม่ตกมันก็สนุกกว่านี้นะคะ
ถ้าฝนไม่ตกมันก็สนุกกว่านี้แสดงว่าแฉะแน่เลย แฉะแน่ เปียกกันนั่งแม่โอ้โหแน่นมากเลยไม่รู้จะเป็นไงกันแล้วเนี่ยฝนตกมากที่ข้าวสารนี้แต่คนก็เยอะอยู่นะครับคนเยอะอยู่โอเคนะครับแม่มดสาวสวยท่านนี้ โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ เวลาก็เหลือ1 นาทีแล้วหาต่อดีกว่าไป
โทษนะครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งวันนี้แต่งธีมผีเป็นอะไร
เป็นผีดูดเลือด
อ๋อผีดูดเลือดใช่ไหมครับแล้วรู้สึกยังไงแบบ วันฮาโลวีน
รู้สึกแบบ เป็นคือแบบปล่อยผีอะไรอย่างเงี้ยปล่อยความสนุก
แล้วมาที่นี่สนุกไหม
สนุกค่ะ
แต่มันติดแค่ที่ฝนเนาะฝนตก
ใช่ติดฝน
ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะมันกว่านี้ละ
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอให้สนุกนะครับ
ครับผม เอาละครับตอนนี้เหลือไม่กี่นาทีแล้วเดี๋ยวเวลาจะหมดละเดี๋ยวเราตามไปดูเดี๋ยว ไป
And love me if that's what you wanna do.
สวัสดีครับวันนี้เราก็เจอแม่มดอีกคนหนึ่งแล้วโหหน้าตานี่เจ๋งมากหน้านี่ดุจริงๆเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อขวัญค่ะ
รู้สึกไงมั่งกับวันฮาโลวีนที่ข้าวสารแห่งนี้
คนเยอะมากอึดอัดร้อนเบียดกัน วุ่นวาย
อยากกลับบ้านยังครับ
ยังค่ะเพราะว่ายังสนุกอยู่
โอ้ ท่าทางจะแรดนะครับ แฟนไม่รออยู่ครับที่บ้านมาเที่ยว
รอค่ะ
ท่าทางแฟนคงน่าจะดุมากเลยนะฮะ ท่าทางกลัวแฟนอยู่นี่นะครับแม่มดเป็นไงหน้าดุอย่างนี้ผ่านนะครับโอเคครับเราได้ครบ3คนแล้วเวลาของผม ไก่ทิวไม่รู้เป็นไงของผมอ่ะหมดลงแล้ว ขอจบไปกันของผมไปทีนี้ดูไอทิวโอเคครับผมครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยทำอะไรนั่น
เตรียมบทลงโทษเว้ย นี่ยาลดกรด กูเทผสมลงไปในน้ำน้ำนมน้ำนม
ใช่เหรอ
นี่ดูนะ เล่นเฮียเบียร์เนี่ยวันเนี้ยมึงดูมึงดู มึงดูมึงดู นี่น้ำพริกตาแดงจัดไปดูสี จัดลงไปจัดลงไปโอ้โหดูฟองดูฟองดูฟองข้างในเย็ดดำเอ้ยมึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ เป็นไง มาอยู่ที่อย่างสุดท้าย น้ำปลาครับจัดแม่งหมดขวดเนี่ย ดูดิแม่งจะกินแล้วเป็นไง กลิ่นนี่คาวมาแต่ไกลเลยน้ำปลาเนี่ย ไหลออกอย่างกระเยี่ยวเยี่ยวเม็ด ปะ น้ำบทลงโทษในวันนี้ของเรานะครับ เตรียมเฮียเบียร์แดกปะ
ตอนนี้นะครับภารกิจที่ทีมงานมอบให้5นาทีเวลาได้หมดลงไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า ไอ้เฮียทิวเทอร์เนอร์แม่งได้เท่าไหร่ เรามารอดูผลกันดีกว่าตอนนี้แม่งกำลังเดินมาอยู่ผมว่า มาแล้วเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมอะไร
ได้กี่คน
มึงไม่ต้องมาพูดโถ อะไรนี่อะไรเนี่ย
ฮะบทลงโทษไงกูเตรียมมา
โอ้มึงมั่นใจมากเลยดิโอ้ท่านผู้ชมมันมั่นใจมากเลยนะดูท่าทางนะ
มึงได้กี่คนกูอ่ะ2ไอ้สัตว์
เอ๊ะเท่าไหร่นะ
อะไรมึงหัวร้อยเหี้ยอะไรมึงชนะเหรอ
สองเหรอ
กู2
ท่านผู้ชมผม3 คะแนน3 คน
อะไรนะพูดให้กูฟังนี่
3 คน
3 คน
3มึง2แล้วนี่มึงเตรียมมาให้กู
เออ
เวรกรรมมึงเลยเหี้ยต้องแดก
กูเหรอ
ใช่
ยัดแมวนึกสภาพที่กูเตรียมมานี่เย้ย
มึงแหละ โอ้ เวรกรรมมันเข้าตัวแล้วไง เอาแล้วไง
มึงให้ชิมหน่อยป่ะ
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่เอา
ฮะ
โอ้เอามึงอะมึงแพ้อะมึงได้น้อยกว่ากูไม่เอาไม่เอา
ให้ชิมนิดนึง เอาวะไอ้เหี้ยกูเตรียมมาแล้วกูต้องกิน
เร็ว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  โอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยพริกตาแดงมาแต่ไกลเลยสัตว์เอ้ยเย็ดแม่งผสมกับน้ำนี่นึกว่าต้มยำดีนะไม่มีกุ้งอยู่ในนี้
โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงแพ้หรือกูแพ้เนี่ยไอ้เว้น
เอาอีกสักหน่อยไหม
ไม่เอาแล้ว เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย บอกแล้วในการในจะตายแม่งหยาบโหดโอ้ยถึงเวลาแล้ว เรา
เออ
เล่นหยาบๆนี้เราต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
ใช่ วันนี้ข้าวสารเราต้องขอบคุณสถานที่ด้วย
ใช่ใช่ที่
อะไรที่ล่วงเกินไปก็
แล้วเราก็ขอฝากเพจด้วย
ขออภัยมาณที่นี้ก่อนขออภัยมาณที่นี้ด้วย ต่อไปนี้ก็เราจะฝากเพจด้วยนะครับ Facebook แฟนเพจตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พอนี่เหี้ย
สำหรับวันนี้รายการ Night Style ผมถังเบียร์และ
ทิวเทอร์เนอร์ครับผม
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่
เจอกันครับ
สวัสดีครับ มานะ